นี่ฮะโผล่มาให้เห็นแล้ว โน่นสองตัวเลย ว้าว โผล่มาที่สองตัวโอ้โหพี่น้องนะเห็นไหม ชะโดฮะนะ ตัวยังกระขอนไม้นะ เนี่ยนิ่งๆอยู่ตรงนู้นนะ โน่นอีกตัวหนึ่งโน่นอยู่ตรงนู้น ดำๆฮะ สองตัวอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าเขาไม่ได้โผล่หัวออกมานะ นู่นฮะนู่นนู่นว่ายเข้ามาแล้วนู่น นู่นนู่น เห็นไหม เดี๋ยวคงโผล่หัวให้ดูฮะ อยู่ตรงปลายยอดไผ่ฮะเป็น ขอนเงาดำๆฮะ นั่นเห็นไหมฮะโผล่มาแล้วนี่ นะ อย่างน้อยคือได้เห็นแล้วแหละว่าใช่ชะโดจริงๆ ส่วนทางนี้นะ เจ้า ปลาแรดนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาแรดเห็นไหมโอ้โห ตัวใหญ่เลยเนี่ย นี่ ปลาแรดก็เตรียมมารออาหารนะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น เดี๋ยวนะ โอ้โห ปลาชะโดฮะตัวใหญ่ฮะ มาแจมกับเขาด้วยนะ อืม ว่ายวนอยู่แถวนี้แหละนั่นนะนั่น เดี๋ยวก็ค่อยโผล่มา มันเหมือนกับ ชะโดป่วยฮะ มัน